แอบรีแอค สวัสดีค่ะ พวกเรา
แอบรีแอค
เย้
เราดีใจไม่ได้หรือเปล่า สิ่งที่เราจะ react ต่อไปนี้ เราห้ามตื่นเต้นหรือเปล่า เราห้ามดีใจหรือเปล่าอุ๊ยเกิดอะไรขึ้น ไม่ได้พูดหนัง
ถ้าไม่ถ้าห้ามตื่นเต้นอ่ะ ไม่ต้อง react
หยอกเล่น
อ่าจะบอกว่าอันนี้เป็นนะคะคอนเทนต์ดู Official Trailer เขมจิราต้องรอดเนาะหรือว่าเขมจิรา The Series นั่นเองทุกคน
พวกเราแบบหลบ spoil กันแบบ
หลบแบบหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวา
แต่ว่าไปเจอในทวิตมาอ่านมาว่าเขาโดนกัน
เออเขาบอกว่าห้ามเปิดเสียงดังเกิน
ก่อน react
ห้าม
อ่ะเพราะฉะนั้นก่อนมาก่อน react เราพนมมือไหว้พร้อมกันหนึ่งสองสาม
นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อย่าง
เพื่อความแคล้วคลาดและปลอดภัย
คือเราอ่ะอัดดึกด้วยทุกวันเลย
ใช่ถ้าทุกคนสังเกตอ่ะเราจะ
กลัว มานางล้อมผ้าควันละสาควัน
ทุกคนอาจจะคิดว่า
มีมาก มากคู่
เราทำเป็นตลกหรือเปล่า
เออ
ข้าว
เอ้ยเราไม่ได้ตลกคือ
เราเรากลัวจริงๆทุกคน
เพราะว่าเห็นที่เขาในทวิตเขาบอก
ใช่ฝปอน
พากันเจอ
ปอนไม่ได้ดูแต่ปอนฟังพี่ฝ้ายเล่าพี่ฝ้ายเล่า
อันนี้เขากลัวเขาเลยไม่ได้
ไม่เสพ
ไม่ได้เสพทวิต
คือเอาจริงพีเคเป็นคนที่ไม่ดูหนังผีเลยแม้กระทั่งหนัง ถ้ามีเพื่อนแบบถามว่าดูหนังผีไหมในชีวิตเนี้ยไม่ดู
ใช่
เออ อันนี้ก็เลยเราจะมาเปิดใจหนังผีเรื่องแรกในชีวิตของเราคือเขมจิรา
หนัง อันนี้
กลัวผีหนักมาก
ใช่ฉันกลัวหนักมากจริงๆทุกคนเพราะว่าฉันต้องอยู่บ้านคนเดียวบ่อยเนาะแล้วก็แบบเป็นคนผ่านงานศพมาเยอะมาก แบบงานศพพ่องานศพแม่เราก็ไปนอนที่เมรุเข้าใจปะ
อืมอืม
ซึ่งคนดูหนังผี
ทุกคนตรงนี้กลัวผีหมด เราจะมาเปิดใจกันกับ
แต่มัน
ซีรีส์ผี
พวกเธอดูแต่ยังสามารถฟังเรื่องผีได้
ใช่
แต่ฉันไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
หนู
เรามาดูกันว่าฉันจะ
หนูเป็นคนกลัวผีแต่ชอบดู
ถ้าพี่เคนลอย
ชอบฟังเรื่องผี
ใช่ใช่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะมีภูมิคุ้มกันมากกว่าพี่พีเค
ใช่ถ้าพี่เคนลอยไปเลยก็ให้เข้าใจว่า
กลัว
จะถามว่าที่เมื่อกี้พนมมือคือกลัวจริง เพราะว่าทุกคนบอกว่าเจอ
เพราะ ใช่เพราะว่าพี่ฝ้ายเล่าให้ฟังว่า
กลัว
คนที่เปิดอะไรนะคนที่ดูแล้วว่าเปิดเสียงดังก็โดนแล้วคนคือโดนหมดยกเว้นนักเขียนที่พี่ฝ้ายบอกซึ่งแบบ
ใช่ ซึ่งเราทำ react
อืม
เราดู
เราอะเราก็อยาก react แต่ถามว่าเรากลัวไหมเราก็กลัว
ไป
ใช่เพราะ
ใช่
เราจะพยายามดูแบบว่าไม่กลัวแล้วกันทุกคน
โอเค
เก็บรายละเอียดเบื้องหลังให้ทุกคนได้รู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมามา
ครับผมไปเลย
เริ่มเลย
เวทมนต์
ไหนอ่ะ
ว้ายมาแล้ว
ยังไม่เลิกเล่นอีกเหรอใครขับ
ตระกูลของแม่ถูกสาป
บ้าน มากบ้านที่เพิ่ง
ให้ลูกชายทุกคนที่เกิดในตระกูลนี้
บ้านสร้างไม่ถึงปีเลย
ตายโหง ก่อนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหมือนในเหมือนในไพลอต
เคยเห็นแล้วอันนี้เราเคยเห็นแล้ว
เหมือนในไพลอต
เออ
นี่ผีมาทำร้ายมึงก่อนเลยเหรอวะไอ้เขม
คือมันแรง
ปกติยันพ่อครูกูอยู่ได้เป็นปีแม่งร้ายแรงจริงเว้ยเขม กูว่า กูต้องพามึงไปหาตัวช่วยแล้ววะ
อันนี้เหมือนอ่านนิยายฉากฉากรถทัวร์คือไม่ได้จริงในนิยายอ่ะไม่ได้เลย
ถึงแค่เงาขนลุกแล้วเมื่อกี้
เป็นนิยายที่กูอ่านไม่จบอ่ะ
หลังกล้องผมน่ากลัว
โมพุทธายะมาพะทนาภากาสาจะสัพเพทวะปีศาเจวะอลวกาทโยเปีย
นี่อาจารย์พลัน
แว่น วาย เอส แอล
หมอทำตัวตึงย่านอุบล
พ่อครูหล่อทะลุแว่น
มึงแว่นยิบแซง
พ่อครูรวยนะ
วอนยองบ้านป่าชาอึนอูบ้านโคก
ถูกต้อง
เป็นคนเหนือ
อีหลีสิ
คนเหนือเหรอ
อีสานเกิดที่อีสานจ้า
จ้องจนหน้ากูสึกมาแล้วมั้ง มึงชื่อเขมใช่ไหม
ดูดิดูดิดูดิ
อยากเฮ็ดยังให้เฝ้าเฮ็ด
เนี่ย
บ่ถึงหกเดือน
อืมแต่เป็นคนเหนือ
ตายแน่นอน
โอ้โห อยากทำอะไรรีบทำหกเดือนมึงตายแน่นอน
พ่อครูนี่ถ้าไม่ใช่พ่อครูนะ
ดูภาพดูสีดิ
สีน่ากลัว
เกรดสีดีมากนั่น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 
มึงกลับไปซะที่นี่ไม่ใช่ที่ของมึง
พ่อครูช่วยผมเถอะนะครับ ผมขอร้องละเรื่องเจ้ากรรมนายเวรของอื่นกูบ่ยุ่ง
อุ้ยพ่ออันนั้นเมื่อกี้พ่อครูเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ผี
มันอาจจะเกี่ยวข้องกับคำสาปของตระกูลผมก็ได้อะ
เออพี่เจนิส
ถ้าผมอยู่ที่นี่
โอ้โห
พี่หญิง
แล้ว
อุ้ย
ตายสิครับ
ลำพึงลำพึง
ฉันจะเอาเขมไปอยู่ด้วย ปีศาเจวะอลวกาทโยปิยะ
ร้ายแรงกว่าที่
คุณเขมออกมาเลยครับคุณเขม
มึงมันน่ากลัวกว่าไพลอตอีกอะ
ใช่
มึงจะยอมส่งมันมา
นี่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 
หรือจะอยากลองดีต่อกู
ผมจะทำให้พ่อครูเลิกมองผมเป็นคนนอกให้ได้ครับ
น้ำมันหรือน้ำมันแบบพ่อครู
อาคมเห็นไหมเราเห็นมุมอาคมไหม
เออเหมือนทั้งหมู่บ้านท่องได้หมด
กูเชื่อนะเว้ยไม่ต้องมีทาง
คือมัน
อุ้ยอุ้ย
มันต่างจากไอตัวแรกเลย
ใช่ใช่ใช่
มันดีมากเลยอ่ะ
ดีมากดีมากโอ้ยรอยสัก
โอ้ยพี่
ติชา
เมื่อกี้แม่นกน้อยอะไรพร
อื ม
อย่าไม่ยอมแพ้หรือไอ้เขม
มึงมันแสหาเรื่องนะ
โอ้ย
ที่มาหาเรื่องกูเธอมาขอให้ฉันช่วยมาอยู่ที่เรือนฉันก็นับว่าเป็นคนของฉัน
เลยกะพ่อครูอีตี
อีหลีตี
ถ้าครูมีใจจริงอ่ะเขาจะคิดถึงมึงยังอยู่ไม่สุขไหม
เออคิดถึงแน่แน่โอ้โห
เย็นเลยพ่อครู
แบงเย็นตากูแสบเลยครับ
นี่
หนีแล้ว
อีพวกนี้นี่ฮะ
พอกูจับแล้ว
บึบ
หลักฐานคำ
เฮ้ยขอบคุณที่ดนตรีเปลี่ยน
ชอบดนตรีแบบนี้
เหนือเนาะอีสานเนาะ
ไปเอาผ้าชุบน้ำมา
เช็ดพื้นเรือน
แป้ง
น่ารักอ่ะเฮ้ยมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
ใช่มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
ไม่กล้าพูดไม่กล้าพูดจนจบ นี่นะคะทุกคนเขมจิราต้องรอดนะคะ เราจะได้ดูกันตอนแรกตอนวันเสาร์ที่เก้าสิงหาสามทุ่มครึ่งนะคะ ทางช่องวันสามสิบเอ็ดเนาะแล้วก็สามารถดู uncut ตอนสี่ทุ่มครึ่งที่ iQIYI หรือว่าเว็บไซต์
ไอ คิว ดอท คอม เย้เป็นไงบ้างถามความรู้สึก
ถามความรู้สึกฉันก่อนคือฉันอะหลายๆคนก็คงงงว่าทำไมพ่อครูถึงไม่อยากช่วยน้องในตอนแรกเนาะอย่างอย่างพีเคนะพีเคเคยเปลี่ยนชื่อเนาะเคยไปแบบพ่อแม่เคยไปหาพ่อครูอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่อยากยุ่งเพราะว่าหนึ่งเขาเขารู้ว่าเจ้ากรรมนายเวรแรงแค่ไหนหมายถึงว่าของตัวเจ้ากรรมนายเวรของเขมจิราเนาะอย่างของพีเคก่อนเปลี่ยนชื่อก็ต้องทำทำพิธีมากมายเพราะว่าเขาบอกว่าชื่อเป็นชื่อที่เปลี่ยนยากมากฉันเคยนัดหมอไปสามครั้งว่าจะไปเปลี่ยนชื่อแล้วก็มีเหตุให้เข้าไปไม่ได้ทั้งสามครั้งจนจนครั้งที่สี่จนครั้งที่สี่เพื่อนฉันน้อยวิวอ่ะก็เลยเหมือนแบบโกหกว่าเอ้ยมึงเดี๋ยวเราไปนี่กันแต่จริงๆฉันไม่รู้ว่ามันมันพาฉันไปเปลี่ยนชื่อมันบอกว่าเอ้ยมึง
เป็นการพูด
ใช่เหมือนเป็นการพูดหลอกเจ้ากรรมนายเวรถือเคล็ด
แบบบังเอิญฉันเจ้ากรรมนายเวรด้วย
เออ คือเราอะรู้
ไปบอกอันนี้ด้วย
ใช่เราเราอะรู้แค่ว่าวิวอะจะพาเรากลับต่างจังหวัดอ่าแล้วก็ขึ้นรถมาวิวก็กระซิบกับน้องชายว่าเอ้ยเวฟเดี๋ยวนั่นนู่นนี่เราก็ไม่ได้รู้เราคิดว่าเขาอาจจะคุยเรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยไปถึงเขาพาเราไปสำนักเปลี่ยนชื่อที่คุยกันไว้สามรอบไม่ได้ไปสักรอบ
ถ้าพี่พีเครู้เจ้ากรรมนายเวรรู้
ก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนเอออันนี้อันนี้เราก็เลยค่อนข้างที่จะเชื่อว่าที่ตัวพ่อครูเขาไม่ได้ไม่ได้อยากให้เขมจิราแบบไม่อยากช่วยอ่ะเขารู้ว่ามันแรง
รู้ว่า
ถึงขนาดรู้ด้วยว่าหกเดือนน้องจะมีอะไรไป
รู้ว่าถ้าแก้ไปปุ๊บ
เขาเองก็จะเป็นปัญหาแต่การที่เขาตัดสินใจช่วยน้องในตอนหลังก็แสดงว่ากูจะเป็นอะไรก็
ใช่
ก็ช่างมัน
เพราะว่าเขาโดนเขาโดนแป้งเย็นตังงูไปไง
เออไปเอาผ้าเช็ดโอ้ยแต่นี่สปอนเซอร์เยอะมากโกแฮมี
กังนำคลินิก
ตันตันตันซันสู่กังนำ The Face Shop นะคะอันสุดท้ายคืออะไรอ่ะ
ตูมสิตูมได้
จริงเหรอคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ่านว่าอะไรอ่ะคุณนะ
เอ้ยไม่อยาก
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวในเดี๋ยวในซีรีส์เขาก็บอก
ใช่
แต่ดีนะนี่นี่รู้สึกว่าชอบกว่าตัว pilot ด้วยซ้ำ
ดีกว่า pilot
ดีกว่า pilot
ด้วยสายตาพี่เก่งด้วยบ้านที่เปลี่ยนไป
อ่า
บ้านใน pilot ยังยังเป็นบ้านที่หลายๆซีรีส์ใช้ละกันเนาะเราเห็นเราเห็นบ่อยในเรื่องของ location แต่ว่าอันเนี้ยเขาสร้างใหม่
อยู่แล้ว
ว่าเขาสร้างใหม่
มาขึ้นมาใหม่
แล้วก็
จัดเอง
สิ่งหนึ่งเลยนะที่แบบเขาเก่งเลยเขาเอาแม่นกน้อยอุไรพรมาได้
มาได้
นกน้อยอุไรพรเนี่ยคือฉันโตมาที่อุดรนะเนาะเขา เขาเป็นอ่าคณะหมอลำที่มีงานเยอะมาก
อืม มากใช่
งานเยอะ
ณปัจจุบันณปัจจุบันงานแม่นกน้อยก็ยังเยอะอยู่
ใช่เขาเอาแม่นกน้อยมาเล่นได้อะมันมันคือที่สุดละ แล้วก็ในเรื่องของการร้องเพลงประกอบก็จะเป็นพี่ออฟ
เออใช่อันนี้คือพี่ออฟ
มานั่งล้อมจากเพลงมานั่งล้อมพาขวัญสารพันมีมาก
อยากรู้ว่าอยากรู้ว่าใครเป็นคนแรกที่เอาคลิปพ่อครูไปตัดใส่เพลงนั้น
อืมใช่มันดีมากมัน
มัน แมส
mass
โคตรเก่งอะ
มัน mass มาก
แล้วตอนนั้นพ่อครูยังไม่ได้สายตานี้ด้วยนะยังไม่ได้สายตา
มัน ใช่
จะบอกว่าตอนที่เขาใส่แว่นไว้แซวกูอึ้งนะแบบ
อืม
รวยจังวะอะไรแต่ไม่แปลกใจเพราะว่าในนิยายเนาะที่เราอ่านอะเรารู้สึกว่าเขามีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ
อืม
คือเนี่ยอ่านนิยายเว้ยแต่อ่านไม่จบเพราะว่ามันมีฉากหนึ่งที่มันมันน่ากลัวจนเราจินตนาการไปแล้วเชี่ยแม่งไม่ไหวละ
อืม
แม่งพออ่านไปเรื่อยๆกูจินตนาการไปแล้วมันน่ากลัวเกินกว่าที่จะอ่านต่อก็เลยหยุด เออ แต่แต่ฉากรถทัวร์คือแบบ
มันมันภาพมัน flashback ใช่ไหม
มันไม่ได้
อ่ะต่อไปไป
มีใครอะไร
ใครใคร
อย่างที่บอกว่ารู้สึกว่าทั้งพี่เก่งและน้ำปิงอ่ะดูพัฒนากว่า pilot แบบก้าวกระโดดเลยก็ได้ก็ว่าได้เพราะรู้สึกว่า
เรื่อง
pilot
ก็ก็ดี
pilot ก็ดีนะ แต่พอมาเห็น trailer ปะพออันเนี้ยรู้สึกว่ามันมันดูแบบเขมจิราอะมันคือต้องรอดแล้วจริงๆอ่ะมันดีจริงๆอ่ะรู้สึกแบบ
ใช่
แล้วนักแสดงเบอร์ใหญ่ๆทั้งนั้นอ่ะ
ใช่ที่
พี่เต๋าสมชาย พี่หญิงรัฐา
ใช่
ไหนจะแบบ
เจนนิดอีกที่เล่นดีมากไม่ใช่เจนนิดปะ
ใช่ใช่พี่เจนิดแบบ
ที่ว่าอ้าวเฮ้ยขับรถ
เฮ้ย
ใช่ใช่อันนั้นปะที่เอ่อพี่ที่เขามีโซฟาในห้องน้ำอะใช่ปะพี่เจนิด
ใช่
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็จำเขาอะ
มีทำไมอ่ะ
เฮ้ยมีทีวีในห้องน้ำด้วยเขาบอกเขาใช้ชีวิตในห้องน้ำเยอะกว่าห้องนอน
ใช่
อ่า
เพราะเขาชา skincare เยอะ
ไอดอล
โอเค
ไอดอลปะ
โอเคไปครับ
เอ้ยมีเรื่องนึงอยากชม
อ่ะ
เราเราเพิ่งเห็นว่าเขามีโปสเตอร์แบบโปสเตอร์ official แล้วล่าสุดโปสเตอร์ใหม่
ใช่ อ่า
ที่มีเพลงใหม่ที่พี่ออฟร้องอะ
ครับ
เขาเปลี่ยนเสื้อของเขมจิรา คือตอนโปสเตอร์เราเพิ่งพูดไปเองว่าโปสเตอร์นู้นอะที่เขาเปิดตัว
เดี๋ยวขึ้นรูปนะ
อ่ะคือรูปโปสเตอร์เก่าเนาะ มันเป็นเสื้อ oversize
อ่า
เสื้อ oversize สีขาวที่น้องเขมใส่อะ
อื
มันมี
ใช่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 
มันมีความเกาหลีเกาใจมาก
มันเกาหลีไปหน่อย
เกาหลีเกาใจมาก มันดูมันดูแบบว่าไม่ไม่ได้เป็นแบบบ้านป่าบ้านโคกขนาดนั้น
ไม่ แต่พอเปลี่ยนปุ๊บ
ทำไมอ่ะ
อันล่าสุดเปลี่ยนเป็นแบบพอดีตัวปะเสื้อเชิ้ตที่พอดีตัวมากขึ้น
คือต้องขอบคุณพี่ออฟนะพี่
เขาเก็บรายละเอียดใช่ไหม
เขาฟัง feedback จากแฟนคลับจากแฟนนิยาย
ใช่
แต่นี่ว่าไม่
เขาใส่ใจ
นี่ว่าไม่แปลก
ฟนนิยายมากอะ
นี่ว่าไม่แปลกนะ ถ้าน้องจะใส่ oversize เพราะว่าตัวเขมจิรามาจากกรุงเทพไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
อาจจะมีเสื้อผ้ามาไม่กี่ชิ้น
เออ อาจจะแบบ
รอดูเนี่ยกังนำอ่ะจะไปโผล่ยังไงใน
เออ อยากรู้เหมือนกันว่า
เราอยากรู้ว่า
บ้านป่า
โกแฮจะไปโผล่ยังไง
บ้านป่าบ้านพ่อครูกังนำจะอยู่ตรงไหน หรือกังนำจะอยู่ที่งานวัด
กรุงเทพ
ไม่หรือกังนำจะอยู่ที่งานวัด
ไม่อย่าลืมนะ น้องเข็มเขามาจากกรุงเทพ
อืม
อาจจะอยู่เออ
แล้วโกแฮอยู่ไหน
นี่คือสิ่งที่เราชอบอย่างหนึ่งของดูมันดี
แล้วแล้ว
อยากรู้ว่าเขาจะพาลูกค้ามาอยู่
อยู่ยังไงหรือ
ยังไง
เราเห็นยังไง
หรือโกแฮจะอยู่ในห้องน้ำพ่อครู อย่างนี้
เพราะอะไรทุกคนจำภาพจำกับ
โลแล
โลแลน
พี่กีนอะตอนตอนเป็นคนสวยมาก
ใช่แต่ว่าตอนเป็นผีก็น่ากลัวมาก
ไม่ไหว
แต่หนูไปเห็นอันนี้เขาบอกว่า ทุกคนอาจอยากให้ทุกคนดูแล้วด่าด่าของตัวของ
พี่กีนเนาะ
อ่า
ผีลำพึง
ผีลำพึงได้นะ แต่ต้องเข้าใจว่าว่าผีลำพึงก็น่าสงสารมาก
เขาอาจจะมี
spoil ปะเนี่ย
ไม่รู้หนูไม่ได้อ่านนิยายหนูหนูเห็นหนูเห็นแค่หนูเห็นแค่ว่า
หลังกล้องบอกใช่เหรอครับ
หนูเห็นแค่ว่าเขาบอกว่าน่าสงสารมาก
เราอยากชมเพื่อนเฟิร์สวันด้วย รู้สึกว่าดีกว่า pilot
ดู
ใช่ใช่
ดูกลืน
พัฒนาดูโต
ดูกลืนดูหมายถึงว่าไม่ได้โดดว่าเฮ้ยคนนี้เล่นเล่นเป็นซีรีส์เรื่องแรกของเขาหรืออะไรเงี้ยไม่ไม่ได้โดดออกมาขนาดนั้น จริงรู้สึกว่ามันดีอย่างเก่งอะสายตาชัดขึ้นเยอะเลย
มาก
พูดตรงๆว่า
ดูขลัง
คาดหวังแล้วรอมาก
คาดหวังคาดหวังมาก
มากเรื่องนี้จริง
เอ้ยพอมาดูกับเพื่อนแล้วมันไม่ได้น่ากลัวเว้ย
ใช่
เออไม่น่ากลัวมันอุ่นใจมันอุ่นใจ
ตัวตัวปอนอะปอนไม่ได้ดูอันนี้คือเขาเรียกอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
trailer
trailer แต่ว่าก่อนหน้านี้คือ
มี pilot
pilot ปอนไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู pilot
pilot
ฉันดู pilot ฉันดู
แต่ แต่ปอนถ้าถ้าเกิดดูจาก trailer อะ
ก็น่าดูอยู่ดี
ใช่น่าดูแล้วก็เรื่องของสีแสง mood ภาพ การเขาเรียกว่าตัดสลับอะในมุมมองปอนอะเออใช่ transition ปอนรู้สึกว่ามันดูเหมือนหนังผีแบบหนังผีจริงๆทั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ซีรีส์วายนะ
ไม่ใช่เออใช่ มันดูไม่เหมือนซีรีส์วายมันดูเหมือนหนังผีที่เราเห็นแบบหนังใหญ่ๆหนังผีเหมือนชัตเตอร์ชัดอะไรเงี้ยแบบว่า mood ภาพมันประมาณนั้นเลย
ขนาดใน trailer อะเขายังเอาช็อตจิ้นมาให้กูแค่ตอนจบ
ใช่
ไม่โดนด้วย
ไม่ขอบคุณนะที่ทำให้เราแบบเห็นพ่อครูที่เป็นพ่อครูเพราะเราเห็นพี่เก่งในเป็นแบบครู
ประหลาด
ผู้ว่า
อะไรบ้าง
ประหลาด
ทุกคนแบบพี่เก่งเอ้ยซีรีส์รีบ on เลยค่ะเดี๋ยวลืมค่ะพ่อครู
เกือบ แล้วใช่เกือบแล้วเกือบลืมแล้ว
ก็บอกแล้ววอนยองบ้านป่า
เออ
บ้านโคก
แต่พอ
ฉันบอกเธอแล้ว
สายตาพี่เก่งดูแบบดูขลังขึ้น
ดูเป็นคนที่เป็นพ่อปู่จริงๆอ่ะเหมือนพ่อปู่ทรงจริงๆอ่ะพ่อครู
ถ้าไม่รู้จักพี่เก่ง
ปู่เร็วอะ
คือจะบอกเป็นคนอีสานก็เชื่อนะ
อืม
เอาคนเหนือมาเล่น
อ่ะกูเป็นคนอุดร
เออ
กูยืนยันว่าสำเนียงนี้ถูก
ถูกหนูเป็นหนู
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
อ้าวพ่อหนูเป็นอยู่สีเกตใช่ไหมหนูก็อยู่ฝั่งนู้นพ่อกับพ่อกับย่าก็พูดบ่อยอะ
อืม สำเนียงนี้เลย
หนูยังพูดไม่
อื
ไม่แปลก
พูดเหนือ
คือเอาอ่าอ่าอันนี้เราขออนุญาตยกตัวอย่างละกันกับกับแบบละครช่องสามในบางเรื่องที่เขาจะชอบแบบพูดภาษา
อืม
เราคนอีสานอะเนาะมันก็จะนิดนึงที่แบบ
เรารู้ตังหงิดแหละ
มันมันตังหงิดแต่เนี้ยไม่มีเลยไม่เอะไปการแล้วตอนที่เขาสวดเขาก็สวดเป็นสำเนียงอีสานอะไม่แปลกเลย
แล้วแล้วยิ่งตอนที่สวดไล่ผีนะขลังมาก แต่ว่าพี่แต่พี่พีเคบอกเลยว่าบททุกบทที่ใช้ในซีรีส์เขมจิราคือบทจริงใช่ไหม
อืมเห็นที่เขาพูดนะว่าเป็นบทจริง
บทสวดอะของจริง
มันมันขลังมากเลย
สวด ของจริง
ไปเจอคอมเมนต์หนึ่งมาเขาบอกว่า แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าผีที่อยู่ในซีรีส์อ่ะมันคือผีที่เขา เป็นตัวตัวนักแสดง
จริงๆ
ตัวอันนี้เซตขึ้นมาหรือว่าเป็น
ผีจริง
เพราะว่าเห็นเบื้องหลังเขาบอกว่าเฮ้ยทุกคนเห็นไหมมันมี
มันมี
คนอันนี้พอมาดูอีกรอบหนึ่งอ่ะไม่มี
อืม อืม
แล้วก็วันแล้วก็วันที่สามเนี่ยค่ะที่เขาจะมีอ่าดูพร้อมกันในโรงกับแฟนคลับเนาะแฟนคลับบอกว่าเราจะรู้ได้ไงว่าคนข้างๆคือเพื่อนเราแล้วคน
หรือผี
หรือจะเป็นหรือว่าเป็นผี
ทุกคนระแวง
แล้วพี่ออปชั่นก็มาแชร์แล้วก็บอกว่าอ่าขอบคุณทุกคนนะครับ ตอนนี้บัตรหมดแล้ว ก็ฝากดูคนข้างๆด้วยนะครับ
ทำไงทีเนี้ย
เอาให้มันน่ากลัวไปให้หมด
ไม่ไม่ไม่ใช่อะไรเลยพี่ออฟก็ระแวงเหมือนกัน
ไม่แล้วเราทำถ่าย react อยู่ดีเราแบบอุ้ยสะดุดตรงนั้น
อ้าว
พอพอคนนี้เขามาเมนพี่
ไม่มีนะคะหนูดูแล้ว
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ ครับผม
อันนี้ก็คือ React Trailer เขมจิราต้องรอดนะคะ
ใช่ครับ
แน่นอนว่าแอบ React React
React แน่นอน
ตอนแรกเรากำลังชิมเรากำลังชิมลางว่า React ดีไหมมันน่ากลัวไหม
แน่นอนว่ามีแค่ห้าคนนะคะทุกคน
ใช่ ห้าคนหมายถึงหมายถึงที่อยู่หน้ากล้องนะครับ
ห้าคนนะคะ
เห็นมากกว่านี้
อย่าไม่ต้องคอมเมนต์ไม่ต้องคอมเมนต์ไม่ต้องคอมเมนต์ถ้าเกิดทุกคนเห็นเกินห้าคนไม่ต้องคอมเมนต์ไม่ต้องบอก
แค่
ไฟปอนพีเคพีเอ็มแล้วก็ขิม
โอเคค่ะ
ครับผมก็เขาเรียกว่ารับรถพอสมควรกับ reaction เกม
ไม่ชอบพูดอะไรแบบนี้เล่นๆ
จิรา
ไม่ชอบอ่ะ
ไม่ได้พูดเล่นพูดจริงจัง
ก็มึงพูดไปขำไปอ่ะ เดี๋ยวเขาก็คิดว่ามึงเล่นด้วยอ่ะ
เออไม่เล่นก็พอพอกรุบกริบกับ reaction trailer เขมจิราวันนี้นะครับ พวกเรานะครับแอบ react ก็
ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ดูจนจบเนาะก็ฝากไปให้กำลังใจนักแสดงนะคะทีมงานด้วย
ใช่ครับ
โดยการไปดู trailer เนาะในช่องของอ่า Mandee Work ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ ไปกดจองดูในอาชีอีเนาะ
ใช่ อยากให้ทุกคนไปกดจองนะ
แอปดีแอปเดิมนะคะ ทุกคนใครดูเสร็จแล้วก็
iQIYI ครับ
มาดูอีกรอบหนึ่งไปพร้อมกับเรานะคะ
ใช่ดูไปพร้อมกับพวกเรามาดู react ของพวกเราว่าจะขนาดไหน จะมีใครผมฟูหัวตั้งไหมหรืออะไรยังไง
พีเคคนแรก
โอเคอ่ะ
โอเคนะคะทุกคน
ค่ะถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแอบ react ด้วยนะคะ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆ ทุกคนขอโทษสามสี่ก็แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆ จากช่องแอบ React นะครับ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกัน เพราะว่าหนึ่งคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เนี่ยเป็นส่วนขับเคลื่อนพวกเราในการทำงานต่อไป
ต่อไปด้วยกันนะคะ
ใช่ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ก็ ห้าร้อย sub แล้ว ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ค่ะอ่ะฝากด้วยค่ะ
แล้วก็สามารถติดตามพวกเราในแพลตฟอร์มอื่นๆได้ที่ใต้ description นี้ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ thank you for watching ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ
พวกเราขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ กลัวมากค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายกูเงียบกว่าทุกคลิปเลย
กลัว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 